สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมีนประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมถึง สิบห้า เมษายนเป็นธาตุน้ำนะคะ ตัวตนเจ้าชะตาสองไม้เท้านี่หมายถึงคู่การคู่งาน คู่ป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องกลัวเลยนะคะ สิ่งใดๆที่มันเลวร้ายหรืออะไรคุณไม่ต้องกังวลอะไรมาก คนเรามันคิดได้ไอ้สิ่งที่ไม่ดีมันจะไม่มาถึงตัวคุณนะ ชาวราศีมีนเนี่ยคุณเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เพราะว่าคุณเป็นคนดี มันจะมีผู้ช่วยอะต่างถิ่นต่างแดนมิตรต่างถิ่นต่างแดนเข้ามาช่วยเหลือโดยอัตโนมัติเลย คุณไม่ต้องกลัวว่าความร้อนเนี่ยมันจะถึงตัวคุณมันไม่ถึงมันจะไปใครจุดมาคนนั้นต้องรับกรรม การที่ได้สองไม้เท้ามาเป็นตัวตนเนี่ยถือว่าดีมากๆ คุณจะปลอดภัยหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เพราะทำงานร่วมกันเนี่ยอย่างมีความสุข ทำงานร่วมกันอย่างเข้าขา ทำงานร่วมกันอย่างเจริญรุ่งเรืองนะคะ เชื่อใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ทำงานต่างถิ่นต่างแดนอ่ะ แต่ว่ามันเหมือนเข้าใจอ่ะ แค่สื่อสารบางอย่างเนี่ยมันเข้าใจแล้วอย่างเงี้ยนะคะ แต่ไม่ใช่คู่รักนะ แล้วก็พ้นภัยทุกประการด้วยนะคะ เราบอกไว้เลยว่าคุณปลอดภัย คุณดูไฟที่มันลุกมานะ แต่ว่ามีไม้เท้าเนี่ยกันอยู่ นั่นหมายถึงว่าอนานี้ห้ามคุณจะไปไหม้ตรงไหนคุณก็ไปไหม้แต่ไม่ใช่ตรงนี้ ต่อไปสิ่งที่คาดหวังนะคะ ได้เจ็ดไม้เท้า การต่อสู้ของเขาเนี่ยต่อสู้เพื่อชัยชนะ ต่อสู้เพื่อว่าตรงเนี้ยมันต้องเป็นที่ฉันอยู่ ไม่ใช่สัตว์อะไรก็ได้จะขึ้นมาอยู่อย่างนี้ไม่ได้ มันต้องเป็นที่ของคนคนเท่านั้นสามารถรู้ว่าเฮ้ยอันนี้ผิด อันนี้ถูก อันนี้ทำไม่ได้ อันนี้ทำได้ ฉันจะอยู่ตรงนี้ ที่ตรงนี้มันเหมาะสำหรับคน คนที่มีวิจารณญาณในการคิด การดู รู้ผิด รู้ถูก รู้ชอบ รู้ชั่ว รู้ดี และมีความกตัญญูนะคะ ที่ตรงนี้คือที่ของฉัน ใครอย่ามายุ่ง สัตว์หน้าไหนไม่ต้องมา ไปให้หมด ไม่ใช่ที่ของสัตว์เนี่ย จะเสือสิงห์กระทิงแรดมานี่ก็ตกม้าตายหมดอะค่ะ เห็นไหมคะ เจอไม้เข้าไปนี่ โอ้โห หนีกันหัวซุกหัวซุนเลย เห็นไหมคะเนี่ยเราบอกเลยนะว่าหนีหัวซุกหัวซุน ไม่ต้องกลัวว่าจะกลับมาแว้งกัดอะไรไม่ไม่ค่ะ เพราะเขาเจอฤทธิ์นี้เข้าไปเนี่ยเขาเข็ดไปเลยต้องไปดูแลช่องปากให้ดี เพราะว่าจะได้ไม่ไปกัดอะไรซีสัวอีกไงฮะ มันจะได้ไม่เจ็บฟัน ต่อไปนะคะ สิ่งที่ไม่คาดคิดตัวสองดาบต้องทบทวนทุกอย่างเลย เรื่องของความขัดแย้งนะ เรื่องของการสับสน เรื่องการพิจารณาไต่ตองอะไรบางอย่างผิดผิดถูกถูก หรือว่าการต่อสู้อะไรบางอย่างเนี่ยเขากำลังอยู่ในช่วงของการพิจารณาและการไตร่ตรองว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุนี้ ตอนนี้เขาใช้สติอยู่กำลังหาทางออกกับชีวิต คุณไม่ต้องกลัวนะคะ ชาวราศีมีน คุณจะไม่มีทางตันในปัญหานั้นๆเด็ดขาด เมื่อถึงเวลาเนี่ยจะมีแสงให้คุณเห็นว่า อ๋อ คุณจะอ๋อทันทีแต่ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาคุณก็ใช้ความคิดไปก่อนที่เราเคยบอกอ่ะก็ใช้ความคิดไปเพื่อให้สมองมันทำงานอยู่เรื่อยๆไงไม่เป็นอัลไซเมอร์เราคิดนู่นคิดนี่เราไปเรื่อยๆแล้วก็จดไว้เพื่อไม่ให้ลืมการที่เราจดไว้ก็ไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยได้ดูว่าเฮ้ยเราผ่านอะไรมามั่งในวิกฤตนั้นๆน่ะและในวิกฤตนั้นๆน่ะเราได้ประโยชน์อะไรกับมันมั่งตรงเนี้ยค่ะมันสำคัญเพราะว่าวันหนึ่งที่เราผ่านไปเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนกับแบบว่าโหมันเหนื่อยอะมันหนักอะแล้วมันแก้ไขได้ไงพอเราสุขสบายเราก็จะลืมไปว่าเอ้ยตอนแก้ไขเนี่ยแต่ถ้าเราจดไว้นะคะวันหนึ่งที่เราสุขสบายเราจะกลับมาย้อนดูว่าเฮ้ยวันนั้นมันแก้ไขยังไงอะเอ้ยแล้วมันผ่านมาได้ยังไงแบบเนี้ยค่ะคือเราจะกลับมาทบทวนแล้วเราจะมีความจริงอะส่งต่อสู่รุ่นต่อรุ่นนะให้เขาได้เห็นในวิธีการแก้ไขคนคนนั้นจะเจออะไรมาก็จดเอาไว้การที่แก้ไขไม่เหมือนกันและตรงไหนมันดีที่สุดล่ะใช่ไหมหนึ่งถึงร้อยการแก้ไขแล้วตรงไหนล่ะที่มันออกแล้วเจ๋งสุดอย่างเงี้ยค่ะต่อไปนะคะอนาคตอันใกล้ได้ justice คุณต้องใช้ความยุติธรรมเข้ามาเลยนะต้องเท่าเทียมกันต้องถูกต้องแล้วก็ถ้าเกิดทุกคนจะสามัคคีกันได้เนี่ยต้องมีความยุติธรรมต้องมีความถูกต้องต้องมีความเป็นกลางถ้าคุณเป็นกลางได้ให้ทุกคนพร้อมเพรียงกันแล้วไม่มีปัญหาอะไรเพราะทุกคนได้หมดเพราะเรายึดหลักของกฎหมายใช่ไหมคะยึดหลักของความถูกต้องยึดหลักของ justice เข้าไว้ตรงเข้าไว้นั่นแหละค่ะทำยังไงก็ได้ให้มันตรงเข้าไว้คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณอย่าเอียงซ้ายเอียงขวาอ๋อนี่เพื่อนฉันอ๋อนี่พวกฉันอันนี้น้องฉันไม่ได้นะคะคุณต้องตรงอย่างเดียวสองไม้เท้ามาช่วยเหลือเนี่ยเขาช่วยเพราะว่าคุณต้องตรงเขาช่วยเพราะว่าคุณต้องยืนตรงนี้คุณต้องอยู่ตรงนี้เพื่อเป็น justice ให้ได้เพื่อที่จะให้เห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงอ่ะมันดีขึ้นน่ะมันไม่ได้แย่ลงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วย justice นะคะเราบอกไว้ก่อนทำสิ่งถูกให้มันถูกขึ้นมานะคะทำสิ่งผิดให้ผิดชัดๆแต่ถ้าบางคนที่เขาผิดไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกกลับตัวหรือว่าเขารู้สึกว่าเออเขาก็ไม่น่าทำอย่างนี้ต้องเขารู้สึกจริงๆนะคะไม่ใช่มาเสแสร้งว่าเฮ้ยเห็นว่าเรื่องมันจะถึงตัวเราแล้วแล้วมากลับตัวอย่างนี้ไม่ใช่นะเพราะว่าอีตอนให้กลับตัวแล้วไม่ยอมกลับไงแล้ววันนี้มันถึงปลายทางสุดท้ายแล้วมันเหวอย่างเดียวว่ะอย่างเงี้ยค่ะคุณก็ต้องดูให้มันชัดเจนด้วยนะไม่ใช่ว่าเอ้ยไปเลือกเฮ้ยเขากลับตัวแล้วเพราะเรารักเฮ้ยแล้วคนอื่นเขามองอ่ะคุณอย่าให้มีการติดสงสัยอ่ะไอ้ความสงสัยคุณต้องทำให้มันสิ้นสงสัยเมื่อมันสิ้นสงสัยนั่นแหละค่ะ justice จะทำงานโดยแบบชนิดที่เรียกว่าไม่เห็นจะต้องสงสัยอะไรแล้วเขาก็ตัดสินไปตามกฎหมายเขาก็ทำไปตามหลักเกณฑ์ของเขาที่เขาวางไว้อย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีกฎนะคะมีระเบียบนะคะถ้าเกิดมันไม่มีกฎไม่มีระเบียบแล้วมันจะอยู่ยังไงอ่ะใช่ไหมคะคุณจัดการได้เลยค่ะเพราะอนาคตอันใกล้เนี่ยกฎหมายขึ้นมาทำอย่างดีมากๆเลยแล้วทำได้ด้วยไม่ใช่ทำไม่ได้กฎหมายเนี่ยจะชัดเจนกฎหมายเนี่ยจะมีบทลงโทษอย่างสาสมกับคนคนนั้นเผลอๆคุณผิดนิดเดียวอะแต่การลงโทษของคุณเนี่ยเล่นถ้าคุณหลาบจำไปนานเลยไม่กล้าที่จะทำต้องไปบอกต่อลูกหลานคุณนะว่าเฮ้ยอย่าทำผิดนะฉันทำแค่นี้เองอ่ะฉันโดนซะโอ้โหอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะต้องให้ปากต่อปากไม่ใช่เข้าคุกไปแล้วบอกว่าไงว่าโอ้ยก็เข้าคุกมีขาใหญ่อะไรก็ว่ากันไปนะตามที่เราเคยได้ยินนะเราไม่ได้ ละลาบละล้วงหรือไม่ได้ไปโทษว่าในนั้นไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ไม่ทราบหรอกงั้นอย่าให้มันมีอย่างนี้ออกมาคือออกมาจากคุกก็ได้ค่ะแต่ออกมาด้วยความหวาดกลัวว่าจะไม่เข้าไปอีกแล้วอย่างเงี้ยนะคะคำพูดในคลิปเนี่ยอันไหนถ้ามันมันไม่ถูกใจท่านท่านทั้งหลายเรากราบขออภัยด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่รักษากฎหมายนะคะเราก็ต้องกราบขออภัยไว้ก่อนลองไปดูว่าตรงไหนที่มันยังมีจุด อ่อนจุดโหว่อยู่ก็ลองใส่มันให้เต็มลงไปเพื่อความสุขของประชาชนไงคะต่อไปนะคะบทสรุปคุณจะได้พันธมิตรที่ดีแล้วก็เข้ามาเอื้อประโยชน์กับคุณไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เขาจะแบกเงินมาเลยแบกเงินแบกทองมาเลยนะคะในชาวราศีมีนเนี่ยคุณจะได้พันธมิตรที่ดีและเป็นพันธมิตรที่ซื่อสัตย์และเป็นพันธมิตรที่รักเกียรติตัวเองมากๆเลยเขาจะไม่ยอมทำอะไรเพื่อเงินและเอาเกียรติเขาลงไปละลายทิ้งอย่างนี้เขาจะไม่ทำเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะได้เงินด้วยแล้วเขาจะต้องมีเกียรติด้วยคนคนนี้นะคะจะรักเกียรติตัวเองมากเลยมากๆเลยต้องบอกงี้คนคนนี้เราไม่ทราบนะว่าใครแต่เรารู้ว่าคุณจะได้พันธมิตรที่ดีมากอัศวินเหรียญนะนะคะคุณต้องเข้าใจมากับความเร็วมากับความแรงมากับเงินกับทองท้องทุ่งเป็นสีเหลืองทองหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างรุ่งเรืองค่ะไม่อับจนจริงๆแล้วก็ผ่านไปได้ทุกวิกฤตแล้วคุณก็จะอยู่ตรงนี้จริงๆอย่างที่เราพูดมาหลายคลิปเพราะว่าคุณน่าจะเจอประสบการณ์มาเยอะแล้วนะคะณวันนี้คุณก็จะเจอสิ่งที่มันถูกต้องสักทีอะไรที่มันไม่ดีมันจะผ่านไปหมดแล้วนะคะเหลือแต่สิ่งที่ดีๆที่คุณจะได้รับถามว่ายังสองดาบอยู่เนี่ยปัญหามีไว้ให้เราแก้ก็แก้ไปเรื่อยๆอันไหนที่มันยังแก้ไม่ได้ก็วางไว้ก่อนเดี๋ยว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 มาทำใจเย็นๆเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันสะสมมานานจะแก้วันสองวันเสร็จมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะมันต้องค่อยๆแล้วต้องไม่ให้มีผลกระทบกับใครซึ่งอะไรฮะผลกระทบมันเยอะใต้พรมอ่ะใช่ไหมคะและไอ้ผลกระทบนั้นอ่ะมันมีอะไรยังไงบ้างถ้าบางคนก็กลับตัวบางคนก็ไม่เอาแล้วบางคนก็ทำดีอย่างเนี้ยเขาต้องให้โอกาสเขานะคะเพราะหลายๆคนก็ไม่อ่ะเขาไม่ได้เลวโดยสันดานก็มีอย่างเงี้ยเพราะว่าพวกพาไปก็ว่ากันไปซึ่งไม่ได้คิดอีกแง่มุมนึงไงฮะแต่วันนี้มาเจอชาวราศีมีนทำตัวเป็น justice แล้วแล้วทำตัวเป็นว่าเฮ้ยฉันตรงนะฉันคุณต้องอยู่กับฉันคุณต้องมีตรงนี้ตรงนี้มีกฎมีระเบียบขึ้นมาเขาก็จะทำตามค่ะไม่ต้องกังวลไปเพราะคุณจะได้พันธมิตรที่ดีอัศวินเหรียญผู้ที่รักเกียรติตัวเองแล้วก็เชื่อในขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นที่สุดเลยไม่ยอมที่จะผิดตรงนี้เป็นเด็ดขาดเพราะยังไงก็จะรักคุณตลอดไปเนี่ยค่ะอัศวินเหรียญเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆเป็นเพื่อนแท้กับคุณเลยเนี่ยคนคนนี้ยอมว่าสู้กันไปเนี่ยเราเอาให้พังไปข้างเลยอย่างเงี้ยเขาเป็นคนใจร้อนนะแต่ว่าเขามีเหตุและมีผลใจร้อนของเขาเขาใจร้อนถูกจังหวะถูกที่ถูกเวลาและก็ถูกทางนะคะเราต้องบอกก่อนไม่ใช่ว่าเขาใจร้อนแล้วฟันพังหมดไม่ใช่เขามาแบบมันได้จังหวะได้ช่วงอ่ะของเขาอ่ะจะมาตอนไหนจะไปตอนไหนอย่างเงี้ยค่ะเขารู้ของเขาเป็นคนเก่งคนหนึ่งในทีเดียวเลยคำใดในคลิปไม่สุภาพเรากราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับราทาโร่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ